อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะโทรศัพท์มาขอคำแนะนำแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอได้หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 026893673 นะคะ 026893673 นะคะยังไงก็รีบโทรศัพท์มาฝากคำถามไว้กับทีมงานของเรานะคะและเดี๋ยวเราจะได้เอามาสอบถามอาจารย์เพื่อคุณจะได้เอาไว้ใช้ในการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะไปที่คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะอาจารย์อันนี้น่าจะเป็นคำถามหลังจากที่ได้ดูรายการของเราที่ออกอากาศไปแล้วนะคะ
ครับ
อาจารย์เคยพูดถึงเรื่องของแปะกล้วยนะเมล็ดแปะกล้วยอาจารย์บอกว่าการใช้เมล็ดแปะกล้วยเนี่ยหรือแม้แต่ใบแปะกล้วยเนี่ยต้องใช้ให้ถูกนะเพราะว่าทั้งใบก็ดีหรือเมล็ดก็ดีเนี่ยถ้าคุณเอามาใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยแทนที่คุณจะได้ประโยชน์จากแปะกล้วยคุณจะได้รับสารพิษจากแปะกล้วยเลย
ครับ
อาจารย์บอกว่า แปะกล้วยที่คั่ว นะคะแปะกล้วยคุณเจริญจากโคราชค่ะถามมาบอกว่าแปะกล้วยที่คั่วไว้แล้วจะเก็บไว้ที่ไหนก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ก่อนว่าแปะกล้วยที่คั่วเนี่ยเอาใช้ทำอะไรเผื่อบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมีคำถามแบบนี้เข้ามา
อืม ครับ ผมจะใช้แปะกล้วยคั่ว
ค่ะ
นะฮะ กินวันละ7 เม็ด
ค่ะ
รักษาเรื่องปัสสาวะบ่อย
อือฮึ
นะครับปัสสาวะบ่อยในผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าปัสสาวะบ่อยที่มาจากเบาหวานนะฮะจะช่วยไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าปัสสาวะบ่อยที่มาจากผู้สูงอายุจะช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แปะกล้วยที่คั่วแล้วจัดเก็บไว้ตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วแปะกล้วยนี่ผมจะไม่ให้คั่วเยอะ
อืม
นะครับผมให้คั่วทีละอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การคั่วเนี่ยถ้า คั่วแบบ โบราณก็คือคั่วด้วยทราย
อะฮะเหมือนเราคั่วเห็นที่เขาคั่วเก๋าล้งเก๋าลักอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะอา
นะฮะ ใช่นะฮะถ้าไม่มีทรายก็เห็นที่ในโคกเก่าแล้วก็โยนออกไปให้ช่วยคั่วให้หน่อย
อา ขอสักหน่อย <chuckles> ฝากคั่วหน่อย
<laughs> นะทำได้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คั่วทีหนึ่งประมาณสัก50 เมตรนะฮะแล้วก็กิน79ใช่ไหมฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งกินนั่งน้ำใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ถ้าเป็นคั่วอย่างนี้เก็บไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
ค่ะ อ๋อใส่กระป่งกระปุกอะไรก็ได้อืม
ครับ นะฮะ แต่หลังจากที่เราออกอากาศไปนะฮะก็จะมี
ค่ะ
สมาชิกท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ รู้สึกว่าจะ ที่วิทยุใช่ไหม
อ๋อค่ะ
นะฮะ สมาชิกท่านหนึ่งเขาแนะนำมาบอกว่าเอ้ยอาจารย์คั่วอย่างนั้นคั่วยาก
ค่ะ ค่ะ อา
นะฮะ
ใช่
เอาแปะกล้วยไปแช่น้ำก่อน
อะฮะ
20 นาที
ค่ะแล้วเอามาคั่ว
แล้วเอามาคั่ว
สุกง่ายดีแล้วไม่ต้องใส่ทรายด้วย
สุกง่าย <laughs> ใช่
อืมคั่วกับกระทะธรรมดาเนี่ยนะ
นะฮะ คั่วกระทะธรรมดาไม่ต้องใส่ทรายนะฮะ
ค่ะ
วิธีการของป้าคนนี้เขาฉลาดฮะคือเขาให้น้ำเข้าไป
อืม ที่ตัวแปะก๊วยก่อน
ตัวแปะกล้วยนะฮะแล้วก็ใช้ความร้อนของน้ำเนี่ยสื่อเข้าไปเพราะแปะกล้วยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมีเปลือก
อืม ใช่
คือเวลาคั่วเราคั่วทั้งเปลือก
เปลือกบางๆ ถูกต้องค่ะ
นะเปลือกไม่บาง
ขนาดไปแกะเปลือกแล้วมันก็ยังมีไอ้ ลอกๆอ่า
ใช่ทีนี้พอตัวเปลือกกับตัวแปะกล้วยอ่ะ
อืม
มันมีช่องว่าง
อืมถูกถูกถูก
มันมีช่องว่างเพราะเวลาเราเขย่าปั๊บมันก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหมฮะเพราะเวลาเราคั่วเนี่ย
มันจะดังถูกต้องค่ะ ค่ะ
โอกาสน้ำจะซึมเข้าไปถึงไอ้ความร้อนจะไปถึงไอ้ตัว
ตัวเนื้อมัน
เนื้อมันจะยากเพราะมันจะมีอากาศอยู่
ใช่เพราะมันจะมีโพรงอากาศอยู่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าคั่วยาก
ค่ะ
แต่ป้าคนนี้เนี่ยเขาใช้แช่น้ำ
ค่ะ
ให้แช่น้ำพอแช่น้ำข้างในมันก็จะอิ่มขึ้นมา
น้ำมันก็ต้องซึมเข้าไปในไอ้โพรงตรงนั้นน่ะแหละ
ใช่ใช่ ใช่มันก็จะทำให้แปะกล้วยนี้อิ่มออกมานะทำให้มันสัมผัสกับผิวหนังเยอะขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ทำให้คั่วได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันน้ำก็จะทำให้คั่วง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจากคั่วอย่างนี้นะฮะอาจจะต้องใส่เข้าตู้เย็นไว้
อืม อืมถ้าเป็นแบบนี้นะ
นะครับ ครับเพราะว่าผมกลัวว่ามีน้ำ
ถ้าคุณแช่น้ำก่อนนะคะอ๋อค่ะมันอาจจะเสีย
ครับน้ำอาจจะไม่แห้งนะฮะจะเสียได้นะครับอาจจะเข้าตู้เย็นไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใส่กระปุกคือถ้าเป็นลักษณะการคั่วแบบไม่ได้แช่น้ำอาจารย์บอกว่าจะใส่กระปุกก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเอาไปแช่น้ำ20นาทีแล้วค่อยเอามาคั่วเนี่ยเรากลัวว่าไอน้ำที่เราคิดว่ามันออกจะหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่หมดมันก็จะเป็นตัวทำให้ของเสียได้ซึ่งเสียดาย
ครับ ใช่ครับ
บางคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามรับชมตอนที่อาจารย์พูดเรื่องแปะกล้วยอาจารย์เขาก็อาจจะมีคำถามว่าจะไปคั่วทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยเตาไมโครเวฟก็มีเตาอบก็มีราคาก็ไม่กี่ตังค์และเดี๋ยวนี้เกือบทุกบ้านมีแล้ว
ครับ
ใช้ตัวนี้แทนได้ไหม
เตาไมโครเวฟไม่ได้เลยนะฮะเตาอบก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่ามันจะระเบิดเอา
ค่ะ อืม
นะฮะมันจะระเบิดเอา
ยังไงใช้คั่วจะดีกว่า
ข้อดีกว่านะแล้วยานี่ไม่ให้เข้ากับไมโครเวฟอยู่แล้ว
ใช้คั่วดีกว่า
ยาทุกชนิด
อืม ค่ะ
นะครับยังไม่มีใครสามารถยืนยันว่า
ค่ะ
การเสียดสีของคลื่นนี่ไม่มีปัญหาต่อ
คุณภาพของยา
คุณภาพของยาไม่มีใครยืนยันตรงนี้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในปกติแล้วเราจะไม่ใช้
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้แปะกล้วยเนี่ยก็ใช้คั่วเอาคั่วกับกระทะธรรมดาเนี่ยแหละถูกไหมคะอาจารย์อาจารย์คะเวลาถ้าใครเคยทานแปะกล้วยเนี่ยโดยเฉพาะแปะกล้วยดิบเนี่ยนะคะ มันจะมีเปลือกขาวๆข้างนอกซึ่งเปลือกมันจะแข็งหน่อย
ใช่
พอเราแกะเปลือกแล้วเนี่ยมันก็จะมีไอ้แผ่นเยื่อบางๆ
เยื่อ ครับ
เวลาคั่วเนี่ยเราต้องแกะเปลือกออกแน่ๆอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้อง
เยื่อบางๆนั้นไม่ต้องเอาออกเหรออาจารย์
คือเวลาคั่วต้องคั่วทั้งเปลือกนอก
ใช่คั่วทั้งเปลือกใช่
ใช่เวลากินใช่ไหม
ค่ะ เวลากิน
เวลากินเนี่ย แกะไม่ออกหรอก
เหรอฮะ
ครับแกะไม่ออก
ไอ้แกะไม่ออกนี่คือแกะอะไรแกะเยื่อไม่ออก
แกะเอาเยื่อไม่ออก
ยังไงยังไงแกะออกมาเนี่ยเปลือกกับเยื่อมันติดกันอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เวลาคุณคั่วเสร็จไอ้ที่คุณจะได้กินเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้ตัวเนื้อแปะกล้วยอยู่แล้ว
ติดกันอยู่แล้ว ครับนะฮะแล้วก็ไปตั้ง
ถูกไหมฮะอาจารย์
เปลือกไอตัวเยื่อไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ค่ะนะคะแล้วตัวแปะกล้วยเนี่ยมีหลายท่านบอกว่าอย่างนั้นอะไรอ่ะ คั่วทีเดียวเลย50เม็ด แกะทีเดียว50เม็ดแล้วทยอยกินได้ไหมทุกวันได้อยู่เหมือนกัน
ได้ ได้เหมือนกัน
อ๋ออย่างนั้นก็ได้อ๋อ
ใส่ตู้เย็นไว้ นะฮะถ้าว่า
อ๋อคือ ถ้าแกะเปลือกแล้วให้ใส่ตู้เย็นไว้
ถ้าแห้งก็ไม่เป็นไรถ้าไม่แห้งก็ต้องใส่ตู้เย็น
อืมอ๋อเข้าใจค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์เคยพูดเหมือนกันว่าแปะกล้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าคั่วไว้นานๆเนี่ยจะแกะยาก
ใช่
หลายท่านก็เลยบอกอย่างนั้นฉันก็แกะเลยดีกว่าไหมสัก50เม็ดหรือ20เม็ดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ทยอยทานวันละประมาณ7 เม็ด 7 เม็ดทุกวันถูกไหมคะจะมากกว่านี้ได้ไหมอาจารย์หรือต้องประมาณนี้
วันละ 7 เม็ด
นะคะ
จะมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะเอามากกว่า 7เอา 9 เม็ดเลย
ปกติเขาให้เจ็ด เขาให้เจ็ด
เขาให้7เขาไม่ให้เกินกว่านี้
เออ ใช่
อ๋อเขาไม่ให้เกินกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่มีคำถามนะคะเรายังเปิดสายอยู่นะคะเพราะอ้อยเชื่อว่าหลายๆท่านที่ติดตามรับชมรายการที่อาจารย์ปิงเคยแนะนำนะคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเคยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ดีนะคะการใช้สมุนไพรก็ดีการฝังเข็มก็ดีการนวดก็ดีเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านจะมีคำถามอาจจะค้างคาใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะมันอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมนะคะหรือว่าถ้าเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ได้หรือเปล่านะคะรีบโทรศัพท์มาวันนี้เราเปิดสายเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพอเปิดสายไปนี่รู้สึกว่าแต่ละท่านคำถามเยอะมากเลยจนบางท่านบอกว่าแหมอยากให้เปิดสายแบบนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าจะได้ความรู้ที่หลากหลายเพราะว่าบางท่านบอกว่าในช่วงที่เราบรรยายเรื่องสมุนไพรเนี่ยไม่กล้าโทรศัพท์มานะคะกลัวว่าจะทำให้การบรรยายของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยสะดุดนะคะก็เลยอาจจะเก็บคำถามไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามหาเวลาเปิดสายกันบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้ได้รับคำถามที่หลากหลายโทรศัพท์มานะคะ
ใช่
026893673 นะคะ 026893673 นะคะสรุปแปะกล้วยนะคะว่าแปะกล้วยเนี่ยให้ทานวันละ7เม็ด
ครับ
ถูกไหมคะรักษาเกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะบ่อย
ครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเบาหวาน
ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์ปัสสาวะบ่อยกับกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือกระปิดกระปอยนี่ตัวเดียวกันไหม
ครับคือ อย่างนี้
ค่ะ
ยาตัวนี้เนี่ยจะรักษาได้
ค่ะ
เฉพาะปัสสาวะบ่อยที่ไม่มีตัวอื่นมาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเวลากลางคืนนะฮะตื่นขึ้นมาบ่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้พอนี้แต่ถ้าหากว่าปัสสาวะบ่อยที่มาจากเบาหวานนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ช่วยเรื่องกลางคืนปัสสาวะกลางคืนได้แต่ว่ากลางวันนี่ช่วยไม่ได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับนี่ตัวแรก ตัวที่สองปัสสาวะบ่อยที่เกิดจากต่อมลูกหมาก นะฮะ
อืม
ตัวนี้ ช่วยไม่ค่อยได้
อ๋อ
นะฮะ ตัวคือแปะกล้วยเนี่ย เขารักษาเฉพาะ ปัสสาวะที่ปัสสาวะกลางคืน
อา
นะฮะโดยเฉพาะปัสสาวะกลางคืนที่กลางวันก็ทำได้นะฮะ
อืม
ที่ยังไม่มี
ยังไม่มี
โรคอื่น
ยังไม่มีภาวะของโรคเข้ามาแทรก
ใช่แต่ถ้าหากว่ามีภาวะโรคอื่นนะฮะ
ค่ะ
กลางคืนจะช่วยได้กลางวันไม่ค่อยเอาไม่ค่อยอยู่
อืมนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วจะใช้ตรงนี้ได้เนี่ยที่อาจารย์บอกผู้สูงอายุเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไรขึ้นไปคะ
คือไม่จำเป็นต้องอายุเท่าไหร่อันนี้สัก
อืม
คือตัวนี้มันไม่20-30ไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ
นะฮะ คงถ้า20-30ยังปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆนี่จะต้องหา
ต้องตรวจแล้วล่ะว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นแล้ว
ใช่ยกเว้นแต่ ผู้หญิงสตรีที่มี มีการคลอดลูกนะเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าผู้ชายนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เลยทั่วไปแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะฮะปัสสาวะบ่อยนี่มักจะเกิดจากผู้สูงอายุ
อืมค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาวะความพร่องของร่างกายซึ่งเมื่ออายุมันเดินหน้าเนี่ยไอ้พวกเหล่านี้มันจะวิ่งเข้ามาละแต่อาจารย์ก็บอกแล้วนะคะว่าต้องเป็นอาการปัสสาวะบ่อยทั้งกลางวันกลางคืนที่ไม่ได้เกิดจากการมีโรคอื่นแทรกซ้อน
ใช่ ครับ
นะคะใช้แปะกล้วยวันละ7เม็ดเนี่ยใช้ได้เลยทานไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะดีขึ้น
ใช่
ถูกไหมคะมี
7 7 49 วัน
อ๋อ49วันนะคะอาจารย์
49 วัน
ค่ะแล้วมีข้อควรระวังในการใช้ไหมคะถ้าใครจะใช้แปะกล้วยคั่วเนี่ยอาจารย์
นะฮะ แปะกล้วยนี่จริงๆแล้วตัวแปะกล้วยตัวเยื่อนะเนี่ยมันจะมีผลต่อ
ค่ะ
ไตอยู่พอสมควรนะฮะถ้าหากว่าคนไหนที่เป็นไตวายไตเสื่อมก็ควรจะระมัดระวัง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะระวังใครที่มีปัญหาเรื่องไตนะคะก็ควรจะคำว่าระมัดระวังนี่คือไม่ให้กินเลยไหม
ครับ อืม
หรือ
ไม่ทำไม่ถึงกับขนาดนั้นถ้าสมมติว่าเรา
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องปัสสาวะกลางคืนบ่อยเกินไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กินสักระยะหนึ่งได้นะฮะก็พยายามลอกไอ้ตรง
อ๋อค่ะ ไอ้เยื่อนะคะอาจารย์
เยื่อแดงๆออกแล้วกัน
ออกก็แล้วกันนะคะค่ะอันนี้เป็นคำถามจากคุณเจริญจากโคราชนะคะก็เป็นว่าถ้าคุณเจริญรับชมรายการอยู่นะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมในส่วนของแปะกล้วยหรือว่ามีท่านอื่นนะคะที่อยากจะรู้เรื่องราวเพิ่มเติมก็โทรศัพท์มานะคะไปคำถามต่อไปของคุณเอกชัยอายุ53ปีค่ะอาจารย์
ครับ
มี2คำถามฝากไว้นะคะ ไม่มั่นใจว่าคุณเอกชัยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคุณเอกชัยถามมาว่าการรักษาโดยวิธีการฝังเข็มจะรักษาโรคเบาหวานได้หรือไม่และมีวิธีรักษาอย่างไร
ครับ ครับ
ฝังเข็มรักษาได้ไหมคะอาจารย์เบาหวาน
คืออย่างนี้ครับโรคเบาหวานในทฤษฎีแผนปัจจุบันนะฮะในทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรักษาได้หายขาดนะครับการรักษาได้หมายถึงว่าต้องหายขาด
ค่ะ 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 อืมถูกต้องค่ะ
นะครับ ก็คือหมายความว่า เวลาเรารักษาไปสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วเราหยุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันต้อง ไม่กลับมาใหม่นั่นเรียกว่าหาย
ถูกต้องแล้วมันต้องหายขาด
นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ในทุกวันนี้นะฮะการแพทย์ทุกวันนี้ยังไม่มีศาสตร์ไหนหรือว่ายาตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
สามารถรักษาตัวนี้ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆถ้าเป็นแล้วก็คือไม่หายขาด
อืม
ยกเว้นแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเราเองนะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงช่วงระยะต้นเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณพยายามออกกำลังกายคุณพยายามควบคุมอาหารนะฮะอาจจะ
ค่ะ
โรคนี้อาจจะไม่มารบกวนเรานะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้หายขาดเลยคงยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าฝังเข็มหรือยาใดก็ดีนะฮะยังไม่สามารถรักษาเรื่อง
ค่ะ
เบาหวานได้นะครับนี่คือข้อแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ จะมีตัวนี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ผมเคยคุยกันก็คือมหาลัยหูเป่ยกับประเทศไทยเนี่ยเขามีการร่วมกัน
ค่ะ อือฮึ
นะฮะวิจัย
ค่ะ
เรื่องฝังเข็ม
รักษาเบาหวาน
รักษาเบาหวานนะฮะจริงๆแล้วเขามาท่อนเดียว
อืม ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วไม่ได้รักษาเบาหวานนะฮะ
ค่ะ
เขาฝังเข็ม รักษา ผลข้างเคียงที่เกิดจากเบาหวาน
ที่เกิดจากเบาหวานใช่
นะฮะอย่างเช่น เป็นแผล
อืม
นะฮะ เบาหวานแผลที่เกิดจากเบาหวานนะฮะอย่างที่หลอดเลือดข้างหลอดเลือด
ค่ะ
หลอดเลือด เกร็ง
ค่ะ
อักเสบ
ค่ะ
นะฮะพวกนี้เนี่ยทำให้เป็นแผลเป็นอะไรพวกนั้นขึ้นมานะครับอันนี้เรา
อืม
มีวิธีนะฮะใช้ฝังเข็มก็ได้ใช้ยาจีนก็ได้ใช้ได้ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม
นะฮะไม่ต้องถึงกับผ่าตัดหรือว่า
ค่ะ
ต้องตัดนี่ตัดนู่นทิ้ง
อาใช่
นะฮะ ถ้าเราเป็นปั๊บเรารีบฝังเข็มไว้ก่อนนะฮะ
อืม
ฝังเข็มได้อันนี้รักษาได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับบางคนแผลเป็นแผลทีหนึ่งนู่น3 เดือน5 เดือน
ใช่กว่าจะหาย
คนจะหายนะแต่ถ้าเราใช้ฝังเข็มมาจากไม่กี่วันนะ
แล้วถ้าเกิด ใช่ ค่ะ
ไม่เกินเดือนก็หายนะหายได้
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้เป็นแผลแล้วก็แผลมีการติดเชื้อนี่อันตรายนะคะ
ครับ
เผลอๆมันลุกลามเข้ากระดูกต้องตัดด้วยซ้ำไป
ต้นตัดนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้งานวิจัยของหูเป่ยเนี่ยก็ทำออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นอาจารย์บอกว่าผลงานการวิจัยออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องน่าดีใจ
ครับ คือจริงๆแล้ว
ว่าสามารถใช้ได้
ครับจริงๆแล้วเราใช้มาตลอด
อืม
นะฮะ ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะฮะ
อืมๆ
วิธีอย่างนี้เราใช้มาตลอดนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าการแพทย์ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนจะบอกว่าใช้ได้
หายไม่ได้มันต้องมีที่มาที่ไปถูกต้องมีเอกสารประกอบถูกต้องค่ะ
ไม่พอ ไม่ได้ต้องมีผลวิจัย ต้องมีผลวิจัยนะฮะ ต้องมีเอามา <coughs> เอากลุ่มคนมาแบ่งสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งใช้วิธีรักษาแบบ
ค่ะ
ปกติ
ค่ะ
ตามแผนปัจจุบันไปอีกกลุ่มหนึ่งมารักษาด้วยแผนจีน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าหากว่าดีนะฮะมีการแบบรักษาแผนปัจจุบันกับแผนจีนมาร่วมกัน
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ มาสรุปแต่ละกลุ่มว่าเป็นยังไงนะฮะเท่าที่ผมทราบมารู้สึกแบ่ง3กลุ่ม
ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบว่า
ค่ะ
หลังจากรักษาไปเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน
แต่ละกลุ่มเป็นยังไง
นะฮะแต่ละกลุ่มเป็นยังไง
อื
นะฮะ
ม
เปอร์เซ็นต์การหายแต่ละคนแต่ละกลุ่มเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน
ค่ะ ค่ะ
การแพทย์ทุกวันนี้มันต้องใช้อย่างนี้นะครับถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งรู้เหรอไม่ใช่
รู้มานานแล้วเราทำมานานแล้วด้วย
ทำมานานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า
อืมค่ะ
มันต้องทำอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
สรุปแล้วในกรณีของคุณเอกชัยก็คือว่าถ้าจะใช้การฝังเข็มรักษาเบาหวานเนี่ยอาจารย์บอกว่าไอ้ตัวที่ไปรักษาเบาหวานเลยเนี่ยอย่าว่าแต่แพทย์จีนเลยยังไม่มีแพทย์ใดที่จะระบุชี้ชัดว่า ใช้ตัวนี้แล้วรักษาแบบนี้แล้วจะรักษาเบาหวานให้หายขาดแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีก
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนออกมาระบุเพียงแต่ว่าถ้าถามถึงแพทย์จีนเนี่ยถ้าเป็นแผลที่เกิดจากเบาหวานแล้วเรากลัวว่าจะมีการติดเชื้อกลัวว่า จะไปผ่าหรืออะไรยังไงเนี่ยจะลองใช้การฝังเข็มหรือการใช้แพทย์จีนอันนี้ได้เลย
ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์นะคะอันนี้ของคุณเอกชัยนะคะ
ครับ
ขออีกคำถามหนึ่งก็แล้วกันของคุณเอกชัยเหมือนกันค่ะอาจารย์บอกว่าการทานยาจีนและยาสมุนไพรจะมีผลต่อไตหรือไม่และทานอย่างไรให้ได้ผลอันนี้ดูท่าคำตอบจะยาวนะคะอาจารย์ แต่เวลาของเรานี่รู้สึกเหลืออีกนิดเดียวเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวคำถามข้อนี้อ้อยขอมาตอบในเบรกสุดท้ายก็แล้วกันนะคะเพราะว่า
<laughs> ครับ
ตอนแรกนึกว่าจะถามแค่ว่ามีผลต่อไตหรือไม่ แต่นี่เขาบอกว่าและทานอย่างไร พอทานอย่างไรปุ๊บเนี่ยรับรองค่ะว่าข้อมูลมันต้องยาวกว่านี้ เอาเป็นเบรกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันก็แล้วกัน ส่วนใครที่มีคำถามก็รีบโทรศัพท์มาฝากคำถามกับทีมงานนะคะ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ